ครับใช่
ยังพี่อ๋อใช่ยังครับ
ค่ะพี่เบนค่ะก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจก่อนเลย
อ๋อขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทุกคน
ตอนนี้สภาพจิตใจเราแข็งแรงยังคะ
เอ่อพยายามที่จะประกอบตัวเองให้กลับมาทำงานได้เร็วที่สุดนะครับนี่ก็เป็นวันที่สองที่เริ่มกลับมาทำงานแล้วนะครับก็เราก็เชื่อว่าคุณแม่ก็อยากให้เรากลับมาทำงานเร็วๆแล้วก็อยากให้เรามีความสุขในชีวิตก็พยายามที่จะกลับมามีความสุขในชีวิตให้เร็วที่สุด
อ๋อจริงๆตอนแรกเรามีแบบท้อหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เออไม่มีครับไม่มีเอ่อไม่ไม่ท้อก็ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติเราพยายามที่จะเข้าใจว่ามันมันเกิดแก่เจ็บตายนะครับแต่ว่าเราก็มันก็เป็นเป็นโชคดีของเรามากแล้วที่คุณแม่มีเวลาให้เราเตรียมใจมาหลายปีแล้วนะครับ
แบบนี้แสดงว่ากำลัง
เราสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงบ้างคะเราสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อก็พยายามที่จะพยายามที่จะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันต้องเกิดขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็ตัวเราเองก็ต้องเป็นเป็นเป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัวด้วยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะมีมีพี่ป้าน้าอามีน้องสาวอะไรแบบนี้ที่ที่เราจะต้องเป็นเป็นเสาหลักก็ก็พยายามที่จะต้องแข็งแรงทุกคนก็พยายามที่จะเป็นกำลังใจให้กัน
แบบนี้
เอ่อทุกคนก็พยายามทุกคนรู้ว่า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 ทุกคนต้องการกำลังใจกันนะครับก็พยายามที่จะใช้ชีวิตกันให้มีความสุข ครับ
เวลาสองทุ่มนะครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงภาพยนตร์ตามหมายเลขในบัตร
เอ่อไม่ไม่นานครับผมเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆครับก็ตั้งแต่ทราบคุณแม่ป่วยก็ก็พยายามที่ทำใจมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำงานให้ดีเพราะผมเชื่อว่าคุณแม่ก็อยากให้ผมมีชีวิตที่ดี
โดย เอ็ม ทเวนตี้ไนน์ Studio นะครับ
เอ่อตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ cancel อะไรเลยก็ก็ก็กลับมาทำงานปกติครับ
อย่าลืมนะครับเตรียมตัวให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเราเข้าไปดูภาพยนตร์เราด้วยกันครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ในช่วงที่แม่ป่วยไม่สบายพี่เบนได้มีโอกาสกลับไปดูแลแม่บ้างไหม
เออก็อย่างที่ทราบดีก็ก็ดูแลคุณแม่มาตลอดสี่ปีนะครับก็ก็จะมีช่วงหลังๆท้ายๆที่ที่คุณแม่นอนไม่ได้สติแล้วก็ก็จะมีเอ่อผู้ช่วยพยาบาลมาคอยดูแลคุณแม่ด้วยรวมถึงญาติๆก็จะไปนอนเฝ้าอยู่ที่บ้านตลอดนะครับ
ขออนุญาต
มีคุณแม่อยากให้ทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่ค่ะ
แฟนเราให้
เอ่ออะไรนะฮะ
คุณแม่ได้ขอให้ทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อคุณแม่คุณแม่อยากให้ให้ใช้ชีวิตให้ดีครับครับ
เข้าสู่โรงหนัง
แฟนให้กำลังใจยังไงบ้างคะพี่เบน
เออแฟนไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับเขาก็อยู่ข้างเราตลอดเวลาเราก็ทราบอยู่แล้วว่าว่าเขาเป็นกำลังใจให้กับเราเสมอครับ
อืมสำหรับตอนนี้ความสัมพันธ์หวานแหววเหมือนเดิม
ความสัมพันธ์ เอ่อความสัมพันธ์ก็เหมือนคู่รักทั่วๆไปครับไม่หวานกว่าคู่อื่นครับก็ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันครับ
ค่ะวันนี้มาด้วยไหมคะ
วันนี้มาด้วยครับแล้วก็ครอบครัวก็มาด้วยมาดูหนังเพราะว่าเราเองยังไม่ได้ดูหนังของตัวเองเลยครับ
ครับพี่เบนขอถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงครับพี่ความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ เอ่อคอนเสิร์ต Born to be Ben Come into My World รอบนี้ของฉันนะครับก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมกรกฎาคมนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สองในชีวิตห่างจากครั้งที่แล้วสองปีนะครับก็ก็แน่นอนครั้งที่แล้วมันทำ เราก็มั่นใจว่าเราทำสุดไปแล้วในทุกๆด้านของเราอะนะครับครั้งนี้มันจะสุดกว่าเดิมได้ยังไงอะมันก็มันก็สุดไปหมดแล้วก็เหลือแค่บินไปหาคนดูครับ
อ๋อ
โหนสลิงไหมพี่
ก็ต้องโหดแล้วว่า
ไหวใช่ไหมครับพี่
ไม่รู้ก็เมื่อวานบริษัทสลิงโทรมาว่าว่าต้องไปซ้อมโหนก่อนนะเดี๋ยวคุณเบนจะไม่ไหวครับครับ
มีเซอร์ไพรส์อะไรจะพาแฟนขึ้นเวทีหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อพอก่อนแฟนร้องเพลงไม่เป็นเออก็
เอ อขึ้นไปคนน่าจะกรี๊ดนะพี่เบน
พี่ฮัทน่าจะมานะ
เออ
ครับก็ก็พยายามที่จะเอาไฮไลท์ในแต่ละในแต่ละที่เราคิดว่า ดีที่สุดของของสิ่งที่เราทำได้มาไว้ในคอนเสิร์ตสามชั่วโมงให้ให้เต็มที่นะก็ก็หวังว่าทุกผู้ชมจะมีความสุขตลอดสามชั่วโมงแล้วกลับไปก็ประทับใจกัน
ครับตอนนี้อยู่ในช่วงการดำเนินการอะไรพี่ซ้อม
เอ่อตอนนี้เราก็วางแผนเอ่อ sequence ของคอนเสิร์ตเรียบร้อยหมดแล้วรวมถึงรวมถึงรูปแบบของโชว์ต่างๆเราอยากได้อะไรเราอยากทำอะไรเราอยากมีอะไรเพิ่มเอ่อแขกรับเชิญเป็นใครมีหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนที่เข้าไปห้องซ้อมครับ
อืม จะมีการใส่ส้นสูงขึ้นบนเวทีบ้างไหมคะ
อ๋อพอก่อนครับดูตัวพี่สิครับให้พี่ใส่ส้นสูงครับ
เออตอนนี้กี่สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่เบน
เอ่อทั้งหมดทั้งหมดมันเอ่อขั้นตอนการกระบวนการความคิดเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือแค่ขั้นตอนการทำนะครับก็ก็เต็มที่ตัวเราก็พยายามจะเข้าไปออกกำลังกายทุกวันเพื่อให้มันเต็มร้อยในตลอดสามชั่วโมงนะครับก็หวังว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเต็มที่ครับ
ต้องมีลดหุ่นลดอะไรอย่างงี้ป่ะคะพี่เบน
อ๋อไม่ลดลดไม่ลงนะครับแต่ก็หวังว่าจะฟิตพอที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ครับ
ทราบเป็นแฟนมิ้นมิวกับมิวหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
มินิ continue
มิ้นท์ Continue ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ที่ให้การตอบรับจากจากครั้งที่แล้วจนจนเราต้องทำ continue นะครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่ชอตพี่เอสด้วยที่ให้กำลังที่เรียกว่าให้โอกาสเรารวมถึงพี่กู่ผู้กำกับนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะมีความสุขกับมิ้นท์มิว To Be Continue ช่วงนี้กำลังกำลัง เข้มข้นเพราะว่ามีมารหัวใจเข้ามาด้วยครับคือน้องปาวลีก็ จะตบไม่ตบก็คอยดูกัน
เรียกว่าเป็นไอดอลเลยแบบว่าให้พี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ว้าวถือว่าเป็นเกียรติครับก็ขอให้น้องๆคิดว่าเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตที่ดีแล้วกันนะครับก็เรื่องอื่นอย่าไปสนใจเลยครับขอให้มีความสุขกับชีวิตดีกว่าครับ
พี่เบนเรื่องการแสดงดีอย่างนี้จะหันมาเอาดีทางด้านการแสดงเลยไหมคะ
อันนี้ยังไม่เอาดีอีกเหรอครับ
เต็มตัวเต็มตัวพี่เบนเต็มตัว
ก็ก็พยายามพยายามที่จะเฉลี่ยเฉลี่ยงานให้ให้ให้พอดีกันทั้งทั้งทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องพิธีกรทั้งเรื่องเอ่อการแสดงนะครับ
เออจริงๆอย่างพอเราหันมาเล่นละครเล่นหนังอะไรเงี้ยแฟนๆเพลงบอกว่าเออแบบบ่นว่ากลัวจะหายไป
ครับอ๋อไม่หายครับก็จากอัลบั้มชุดที่แล้วเก้าปีมาแล้วนะครับก็เดือนหน้าอัลบั้มชุดใหม่จะออกแล้วนะครับชื่ออัลบั้มเก้าในที่สุดนะครับก็ก็จะได้ออกสักทีหนึ่งก็ร่วมงานกับพี่บอยโกสิยพงษ์เหมือนเดิมก็อัลบั้มชุดนี้มีสองแผ่นซีดีนะครับยี่สิบหกเพลงก็ติดตามกันได้เลยเดือนหน้าครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้หายหน้าไปไหน
เป็นแนวไหน
ไม่หายแล้วไม่หายแล้วแล้วก็เดือนหน้าก็เดือนกรกฎาคมก็มีคอนเสิร์ตด้วยครับ
อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับทุกคนครับ ขอบคุณครับดูแล